เราตื้อกำเนิดแล้วเกิดมาเป็นคน นุยนาต้องคิดคนเสียงให้ตัวว่ากาตัวความเป็นคน มันอยู่ที่แง่งอนไหน ที่พระสอนว่าให้ทำดีดีอย่างไรดีนอกหรือดีใน ควรสงบใจพิจารณา เพราะกากองคนคือผลงาน หรืออยู่ที่การเราปฏิบัติ อันกาคนคือผลงานการปฏิบัติ ต้องรู้ศีลตื้อสัตย์รู้ตัดในปัญหา รู้อะไรมีเต่าสู้รู้วิชารู้คุณค่า สร้างกุศลคนลาวลือ เดดูก็ นายโทน ตอนนี้นะนายยุอานามของเธอก็พอเข้าใจว่าคงจะบรรลุนิติภาวะแล้วแหละลูก สวัสดีนะครับหลวงพ่อ กระผมเติบโตขึ้นมาในอารามวัดคงคาเรียบตั้งแต่เล็กจนโต ผมจำความได้ว่าชีวิตของผมมีหลวงพ่อนี่แหละครับที่ให้อุปการะ ให้ความอนุเคราะห์ข้าวก้นบาทของหลวงพ่อช่วยต่อเติมชีวิตผมจนเติบโตถึงวันนี้ อืมดีและลูกที่รู้สำนึก กันนี้ตลอดไปถึงนายนุนุยก็เหมือนกันแหละครับสาธุนะครับ ผมนายนุนุยนี่อาจารย์เด้อวังนี้ไม่ใช่นุนุยแล้วแหละนุเติบแล้ว อยู่กับพ่อหลวงมาดูตลอดนะคือว่าในร่างกายของผมนี่มีปลาตำมีทุกสิ่งทุกอย่างเออดีเลยลูก รู้จักนำเอาความดีไปใช้ครับ ท่านี้นายเทงนูก็เหมือนกันเลยลูกเออ Yes and good morning ฤาษี ไอ้ไรวะ อะไรพี่นุ้ยพี่เท่งก็ว่าไงนะไม่ทราบกับเย็ดเย็ดกูดกูดกว่างไม่ทัน เชงก็ว่างนี้ก็มาใครพูดปันเราแล้วก็ตันจะไม่ อันแรกว่าก็คุยกับผมไม่รู้เรื่องเลย ไอ้พูดป่าจ้าไม่จะน่าวาไม่แต่ไอ้รู้จริง อย่าว่ามงกุฎตั้งมังกรพนันนั้นอายเขามันว่าเพื่อ ว่าไงนะพี่เท่งว่าเพื่อเท่ง Yes and good morning ฤาษี ไอ้ได้มัน อะไรอะพี่นุ้ยไม่ทราบกับ ไอ้ได้จริง อ๋อไอ้เนินมึงแหละสังคมปัจจุบันนี่ก็ต้องพัฒนา ไปที่ไหนอย่างไรก็มีแต่แหล่งการท่องเที่ยวมึงรู้ไหมว่าการไปไหนมาไหนในปัจจุบันมันเป็นเรื่องนิดเดียวหรอก เพราะการคมนาคมมันสะดวกหาแล้วกูก็พอพูดกูพูดจับมันเราคุยเทงมันเรียนรามเออเอานะ เอาแล้วมันจับไปได้แต่กูกลัวว่าหมอดนี่กินรอดฉะนั้น ไอ้รู้จริงฉันไม่ว่าหรอกแต่มันพูดอะไรได้อะนี่มันเสียเวลาเพราะเราทำสิ่งใดก็ต้องทำในสิ่งที่รู้ด้วยกันเออถามกันดูดิพี่นุ้ย มึงว่าเพื่อเดียวเดียว ขอ yes and good morning ฤาษี แล้วแปลว่าอะไรเออมึงถามมันแลดิลูก yes มันแปลว่าอะไรถึง yes yes นั่นแต่ภาษาเรานั้นก็เขาไม่ค่อยใช้กันหน่อยแต่ถ้าฝรั่งคำว่า yes นั่นแปลว่าครับ yes นั่นแปลว่าครับเออถูกกับน้องโทนถูกต้องครับโอ้เทงยับเข้ากันนะ ไม่ใช่เทงธรรมดานี่เทงลั่งยุบสภาแล้วว่า รู้ไว้เดียวกัน เออ อ๋อ yes นี่แปลว่าครับเออ กูดกูดนี่มันไล่กว่าไม้เธอตู้ใกล้แป้งกับกูดมันกว่าไม้หนึ่งเหมือนกัน เธอมาทิพตามใกล้เหยียทิพมันกับคูด เอออันคูดคดีลักษณะก็อีกอย่างหนึ่งแล้วคำว่าคูดนี่คูดนี่เป็นตัวสำคัญที่ทำให้เศรษฐกิจอยู่รอด ถ้าไม่มีการคูดนั้นถือว่าอยู่ไม่รอด อ๋ออยู่ไม่รอดเพื่อนว่าคูดนั้นเป็นการค่ายเกินกำไรคนคูดกับเราเลย อ๋อนี่คูดน้อยแล้วคูดยางนู่นเลย เออคูดยางอันนั้นคูดรีดนั้นคำว่าคูดรีดนั้นถ้าว่าคูดรีดประชาชนนั้นก็ถือว่าประเทศล่มจมแต่ถ้าคูดทำแป้นเข้าจักแล้วรีดเอาแป้นค่ายเศรษฐกิจเจริญอ่ามึงเลยล่ะอ่าเข้ากันนั่นควร อ๋อดังเองมันคลองเลยวะ อ๋อแต่ตึงคูดมึงเนี่ยคูดกูนี่มันเป็นคูดเออภาษาว่าดังแปลว่าดี ถูกกับน้องโจนถูกต้องครับเออระดับนี้นี่ <laughs> อ๋อ yes ไอ้ได้ว่า yes and good morning ฤาษี แล้วมันแปลว่าเพื่อ แปลว่าเพื่อรู้ว่ามัน morning มันแปลว่ายามเช้า ฤาษีก็คือฤาษี yes good morning ฤาษีก็สวัสดีครับฤาษีเออ ถูกต้องเลยครับ จากนั้นเลยพี่เท่งครับแม่พี่เท่งไปเรียนมาจากไหนพี่นุ้ยไม่ทราบเท่งยับแกงเลยวะดิ ของการกันก็เราพวกฝรั่งนี่พยายามเข้าไปคุยกับเขามั่งก็มาเมืองเราเราไหนกล้องเราเขาไหนกล้องเขาเออเพื่อกูวันนั้นกูไม่รู้กิจเพื่อนคุยแหลกก้อยกว่านั้นนี่ <laughs> คุยแหลกว่ามันปลื้อนี่เขาแต่แหลกกูป้ามันดึงอาบน้ำกูแกเปลือยมันแหลกของกูก่อนแต่แหลกมันเด็กก็อาบแกเปลือยมันแกกันเราเล่กันดูแกตายแพ้กว่านั่งแพ้กูว่าบ้าดิแพ้ลอยแพ้เรือของกูดำว่าลุยเหรอโต มันไปดอกเรื่องแล้วล่ะวะ อ่าน่าเลยจ้านรำการแล้ว พูดเรื่องนี้ไปเรื่องนู้นเนี่ย อะไรไม่รู้ว่าพี่เท่งอะ ไรจริงๆจะลาดดิ ไอ้จึงเย็ดอันคูดมอหนิงงั้นไอ้นู่นหนุ่ยก็มันจอบพอมีแลเด้ว่าต่างนี้มันไปตันอยู่เตี่ยมเนย มันแปลว่าสวัสดีตอนเช้าอ่าวันเย็นน่ะวันเย็นนี่พูดเพื่อเราวันเย็นเพี้ยนแล้วแล้วแล้วว่าเช้า morning วันเที่ยงอัน day วันเย็นนะเดี๋ยวต่อ โอ้คูดมุงมิงอ๋อมุงมิงเออ มุงมิงกันแปลวันเย็น ไม่ใช่อะไอ้นั่นมันภาษาเราแล้วกูว่าแล้วว่ามันไปติดอยู่จำด้นมุงมิงงั้นแหละ แล้วแก๊งนี้รู้นี้ นี่แหละจริงแต่ไม่รู้จริงเลยมันเสียเวลาอันพอล่วงรู้ไหมแต่ว่าเด็กเองก็นำตรวจน้ำและคนมาในงานล่อเทียนใหญ่แกลวกว่าตัวกับควัน ทำไมไปหนุ่ยอ่ะก็นำกรวดน้ำมีมีหน้าไปออกเจ้ารำวง แกว่าตามเอาน้ำดูว่าอีจับติดกับกวาดกุยดิ ว่าเปลือมีมีนาบุญญากำเบนะอุปชาอายุสิบห้าน้องมาเป็นสาวรำวง ใส่กระโปรงวับวับแวมแวมใหญ่แกว่าไม่ได้ได้แล้ว ปอง นี่ไอ้กล้องไม่เหลือเลยมันปัดดันเลย นี่นายต้นนายโน่นนุ่ยนี่จานต้นได้มันกว้างแต่นายเถงกันออกนอกเรื่องนอกรอย แต่อย่าไปถือครับอาจารย์ นี่จารย์ดีมาแล้วความสำคัญในชีวิตของสู้ลูกเออนายโทนนายโน่นนุ่ย เรื่องอะไรล่ะครับ ตอนนี้เธออาศัยอยู่ในวัดคงคาเลียบนะก็เป็นเวลาหลายปีแล้ว คราวนี้พอสังเกตเห็นว่าเธอนั้นก็รู้สึกกระวนกระวายใจ เพราะเจริญเติบโตขึ้นมาทุกวันทุกวันใช่ครับ <laughs> ก็มีคนถามผมบ่อยครั้งเลยครับอาจารย์ ถามเพื่อลูก ถามว่าไอ้โทนเองเป็นลูกใครไม่มีพ่อไม่มีแม่หรือไงที่ต้องมาเบียดเบียนข้าวก้นบาทหลวงพ่อผมโตพอที่จะออกไปหางานทำแล้วไม่จำเป็นจะต้องเอ่อมาเป็นตัวเกาะกินหลวงพ่อแต่หลวงพ่อไม่ยอมอนุญาตให้ผมไปนั่นแหละลูกเพราะมันไม่ถึงเวลา วันนี้แหละลูกพอจะได้บอกให้เธอรู้ว่าเธอเป็นใครมาจากไหนได้รู้ประวัติชีวิตหมายถึงว่าพ่อแม่ใช่ไหมครับอ่านั่นแหละลูกพี่หนุ่ย โชคดีแล้วผมจะได้รู้ทันทีว่าพ่อแม่ผมเป็นใครอยู่ที่ไหนทำไมผมจะต้องอยู่ในสภาพอย่างนี้หลวงพ่อครับกรุณาบอกให้ผมได้รับทราบเถอะเออดีเหมือนกัน ได้รู้ว่าจักตีว่าพ่อเราเคย คนอื่นก็มีลูกผู้ชายหนูก็แกงงัวแม่หนูตอนนั้นคุณสุชาติก็แกงงัวเลี้ยงก้นก้นตกตั้งตั้งงานเลย ใช่ก็เลี้ยงก็ได้ลูกชายก็ นี่พอเราเอามาตุ่มวัดเหมือนกูกินขี้บนไฟเดียว ไอ้ปันหัวมาขี้บนไฟอย่างนี้ก็กินยาง พี่นุ้ยนี่ยังไม่รู้เลยว่าใครเป็นพ่อเหมือนกันเหรอไม่รู้ครับว่าใครพ่อแม่ผม ว่ามึงไม่ตามกูรู้ พี่เท่งรู้เหรอครับรู้เคยพอไอ้หนุ่ย เห็นไม่บอกผมมึงไม่ทำ พอกูก็ว่านักสู้เด้อเออ ยิงไงหนูเออแล้วโด่งดังตั้งสิบสี่จังหวัดเออ อันมึงรู้มาจากไหนอะลูกนายเท่งผมรู้ครับเท่งค่อยค่อยพ่อแม่กู อ่ะพูดเดี๋ยวก่อนจ้านี่บอกพ่อแม่นายโทนเขาไอ้เท่งมันรู้มาแต่ไหนก็ไอ้เท่งพ่อแม่กูนี่มึงเล่าสิมึงควังไอ้ดีนะเออ อดีตกาลนานมาแสนนาน เวลาประมาณสี่สิบกว่าปี โด่งดังตั้งแต่ตรังไปถึงกระบี่ ถึงนครศรีสุราษฎร์ธานีก็โด่งดังมา ร้อยแล้วพอเรา หลายครั้งเคยไปปรากฏตัว ข้าวัวอย่างน้อยแสนงาม เคยไปตั้งชื่อเสียงสี่แยกคูหา ของนายบ้านรง ที่รัตภูมิก็เคยมา โด่งดังนักหนา ราคาก็หลายสตังค์ อันหนักรู้ แต่มาวันหนึ่ง ไปพบกับไอ้สิบล้อ ชื่อเสียงดังโนดังอยู่ในเมืองตรัง ชนกันที่โคกไอ้พรหม ถูกขมยักหลัง เขาหักเขาพังหมดกำลังกาย เจ้าของนำเลี้ยงเอาไว้ทุ่งนาวันหนึ่งกินยาเจอแม่วัวลาย มันกินอยู่ริมคันนาสายตาปรบสายตาชายความหมายสมัครได้เริ่มรักกัน แม่วัวตัวนั้นก็เริ่มตั้งท้อง น้ำตาไหลนองเข้ามาจากฉัน อยู่ประมาณสิบหกเดือนก็ได้ลูกเคลื่อนออกมาพลัน วันนั้นอาจารย์ผ่านเบญจบาทมา ลูกน้อยชื่อว่า หนู นุ้ย นาย มาจัดหมาใต้ป้องจู่รถยันอะไรเล่า ไปด่าพ่อล้อแม่กันทำไมอาจารย์บอกแล้วว่าอย่าด่าพ่อล้อแม่หวาเราหลงอนุ กูปรำควังก็นึกว่าปอหนักมวย แล้วมึงก็ไปควังมันว่าพ่อมแล้วแม่พ่อมัวไร ถ้าเรื่องมันไม่จริงเราไปสนใจไรมันจันบอกแล้วว่าคบคนชั่วคบคนพาลมันไม่ได้คิดไปในทางอื่น กูอ่าน ก็คุณอย่าไปฟังไงดิ เสร็จแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ว่าล่วงกับต้อยก้นว่ารุงนี่ติดกี่ปีเออไม่รู้ โกรธแล้วไอ้หนุ่ยโกรธแล้ว แล้วมึงถามกูเฉยกันเลย ถ้านี่เอาเลยลูกนะพอหลังจากหัวไล่ไอ้ได้แล้วไม่รู้จัก พอล่วงกับแกงแล้วอ่ะ รำคาญที่จะได้พูดเรื่องใดต้นแล้วอ่ะ รำคาญที่จะได้พูดเรื่องใดต้นดิ อาจารย์กำลังจะบอกว่าประวัติชีวิตของผมเออในกลัวอยู่กับไอ้พวกนั้นคือปันนีลูกเออในโทษ ชีวิตของเธอจะเป็นลูกเต้าเล่าได้ของใครที่ไหนยันพอข้าทราบรายละเอียดไปแต่เธออันมาประวัติเหมือนกับนิทาน ย้อนหลังไปจากวันนี้ประมาณสิบกว่าปีลูกวันหนึ่งพอได้ไป อาบน้ำอยู่ที่หน้าท้าวัดคงคาเลียบนี่แหละ ถ้าตอนนั้นมันได้เกิดศึกสงครามขึ้นทางตอนเหนือคือประมาณนครเวียงพิงเลยลูก บ้านแตกสาแรกคาดองค์ราชากระชุ่นสิ้น พระชนชีพประชาชนอพยพลบหนี้เราไม่ตายจากกันมากมายลูกเออบ้านเมืองระซ้ำระซ้าย ถ้าอยู่มาวันหนึ่งลูกมีผู้ชายคนหนึ่งได้พายเรือมาตามกระแสน้ำตามกระแสนะลูกไม่ใจทวนกระแสคือหมายถึงว่าบรรพบุรุษของเธอต้องอยู่ทางเหนือของต้นน้ำแล้วผู้ชายคนนั้นพ่อผมเหรอไม่ใช่ลูกผู้ชายคนนั้นเมื่อพายเรือมาถึงหน้าทาวัดลูกก็อาการสร้างฮัดหมากมีบาดแผลเต็มสงสัยว่าจะผ่านการต่อสู้หรือจะฝันว่าอุปสรรคใดพอก็ไม่ทราบเพราะไม่ได้พูดไรมากเพียงแต่ฝากเธอไว้กับพ่ออยู่ในอุปการะแล้วก็ได้ฝากของสำคัญไว้อย่างหนึ่งลูกมันเป็นดอกกุญแจโบราณ ดอกกุญแจดอกนี้นั่นเป็นทองนะลูกพอเอาสีดำมาทาไว้บ้างเพื่อปกปิดผู้มีกิเลส บอกว่าท่านอาจารย์ที่เคารพเมื่อเด็กทารกน้อยผู้นี้นั้น โทนนั้นพอตั้งชื่อเองงั้นเธอรู้ชื่อไรไม่ได้เห็นคนเดียวก็ชื่อโทนโอ้เลย คราวนี้บอกว่าเธอติดตามว่าแม่กุญแจพบลูกพอเข้าใจว่าแม่กุญแจกับดอกกุญแจนี้มันต้องมีปริศนาในชีวิตของเธอ แล้วผู้นั้นเขาไปไหนได้แล้วล่ะครับสิ้นชีวิตลูกพอกว่างไว้ที่โคนโพหน้าวัดที่บอกให้เธอไปไหว้ทุกวันพระทุกวันสำคัญโอ้ครับเมื่อวานผมก็ไปทำความเคารพท่านแล้ว เอาเลยลูกบัดนี้เวลาสำคัญเลย อายุเธอเติบโตแล้วก็จงได้นำเอาสิ่งนี้ติดตามไปนะลูกนะขอบพระคุณมากนะครับท่านอาจารย์ที่เคารพดูสิฮะพี่นุ้ยพี่เจงชีวิตมนุษย์เรานี่มันแปลกจริงๆเหมือนนิทานชีวิตเลยเหมือนปริศนาชีวิตนี่ดอกกุญแจนี้มันจะเป็นตัวนำไปสู่ผู้ให้กำเนิดชีวิตของผมผมเชื่อแน่ว่าในแม่กุญแจนั้นจะต้องมีประวัติชีวิตและผู้ถือแม่กุญแจนั้นจะต้องรู้เกี่ยวกับชีวิตของผม ครับ เหมือนนิทานเลยครับเหมือนนิทานเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไอ้โดดลังสาดกับเอาลาวเอาลาว กูยังเครียดนานกว่านั้นครับมึงกันจริง จริงพอเริ่มเครียดไม่มีความรักลงเรื่อยเลย นี่มันปลื้มจัดรู มอดแหล่โจกแล้วนี่ว่าจัดรูผมหนุ่งปะตุ้งลายหน้ากลายเจ๋งอย่ากลายอยู่นะเมื่อเดียวเลย อาจารย์ครับถ้าอย่างนั้นก็หมายถึงว่าวันนี้ผมจะต้องนมัสการลาท่านอาจารย์แล้วผมจะต้องสืบหาแม่กุญแจซึ่งมันเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตให้เจออืมนั่นเลยลูก มีปัญหาได้กลับมาพอที่นี่ลูกนะ แต่ตึงกองผมอะครับ คนที่มาทางเรือนั้นได้ฟัก จึงได้ไว้เป็นปริศนาไหมอาจารย์โอ้นายนู่นุยไม่ได้มากับเรือลำนั้นลูก มาลำไหนแล้ว เธอนั้นอยู่ที่นี่ลูกเอออยู่ที่วัดคงคาเลียบนี่แหละคือยื่นรองอยู่ในฝูงลูกวัว แล้วก็ไม่มีใครอุปการะจะได้ว่านายโทนมาอยู่คนเดียวแล้วก็นำมาเป็นเพื่อน นานมาแล้วบริษัทนี่กูตีแต่จริงหมด ก็ถึงเวลาแล้วครับพี่เท่งพี่นุ้ยเราจะนมัสการลาท่านอาจารย์เอาเลยลูกเจริญพร ความพยายามโดยความจะเลี้ยวจะลาดลูกก็จะนำมาถึงความสำเร็จออกจากสำนักไปแล้วก็อย่าทำตัวให้ไปเข้ากับสังคมที่ไม่ดีลูกนะครับผมเข้าใจครับอาจารย์โชคดีกันทุกๆคนและลูก เออพี่เท่งพี่นุ้ยมันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องสืบหาแม่กุญแจนี้แต่เราจะเดินทางไปสืบหานี่มันอันตรายเหมือนกันนะพี่เท่งอันตรายนะครับ ตอนเดียวเราไปเดี๋ยวสืบไปสืบมานี่มึงคิดอะไรแต่เอาดอกแจ้ไปเดี๋ยวแย่งแม่แจ้ตามรูที่บ้านก็เขานึกว่าเราสืบแม่พอเรา ก็นึกว่าสืบไปได้โอ้ก็นึกว่าสืบตัวตัดตู้เย็นก็เลยนุ้ย ใช่ที่เรื่องนี้เราจะต้องบอกเขาก่อนนะพี่เท่ง ครับพันนี้ครับคือเราแบ่งหน้าที่กันเสียเลย น้องโทนคนรูปล่ออยู่ควายประชาสัมพันธ์พูดกับใครกับคนก็มีความจอบพอ ตกลงครับ แล้วพี่นุ้ยอ่ะไอ้นู่นนุ้ยนี่มันคนพูดมากไม่เป็นความจะเลี้ยวจะลาดไม่มีกับมึงอยู่ควายใจกำลังตื้อดอกแจ พบแม่แจบ้านไหนไอ้มึงเข้าไปตรวจสอบว่าใช่หรือไม่ ไอ้เจ้ากล้องบ้านยิงกูละที เขาว่าว่ากูไปเจ้างัดบ้านตื้อแจพี่ห้าตัวละตัดปัดลมตู้เย็นกูละทีแล้วก็ถ้าก็สมมุติว่าก็ยิงกูละที ก็มึงมีสิทธิ์ตายได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอ๋อ ผมจะไปกราบลาหลุมฝังศพผู้มีพระคุณก่อนนะ แต่มึงอยู่หน้าที่ไหนโอ้กูใจจะมองคอมพิวเตอร์หนูเออ เราอีไปเที่ยวตามว่าน้องเออป้ารู้มาไหมปีเอาดอกแจ้ปีแลกับรูแจ้น้องมันเป็นเรื่องน่าเกลียดเพื่อ เรามีงานในพบกะทีได้ดอกขึ้นไปบนเวทีกูจะแต่งประวัติชีวิตแม่แจ้ลูกแจ้ขึ้นมาเพื่อเราขึ้นไปร้องเพลงก็เอาเพื่อเคยมันพารู้มาเราได้พาดอกเราทดสอบกันเพื่อ มึงไปหาอะไรมากินทางตะกี้กลวยทุกกลวยแท้อ๋อเอาถ้าไปนั้นได้ ว่าเลยก็ใช้สมองคอมพิวเตอร์เพื่อให้ได้รู้ว่าเพื่อเคยเขาจะว่าดอกอยู่เหมือนกัน โอ้ โอ้ โอ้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  โอ้ว่าแม่น้อแม่ น้อแม่แจ้ ทุกแต่แต่คิดถึงแม่ เสียหนัก หนา สิบกว่าปีพลัดพรากจากแม่มา หลั่งน้ำตาสืบความ ตามรู้แจ้ วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน วันที่ยี่สิบห้า กรกฎาคม อกตรอมตรม ตามมาแม่ ทุกลำบากยากแต่แต่แม่จ้าแม่แจ้แม่อยู่ที่ใด ร้องเพลงคร่ำครวญ อกรันจวน น้ำตาไหล จากอารามสืบความไป อยู่ที่ใด นอแม่แจ้ มาถึงเมืองตรัง วันที่สิบสามเที่ยวสืบความตามมาแม่ ตุกเอ๋ยมันตุกใจแท้แท้ มีแต่แม่ควาย จากตรัง ตั้งหน้าไป หมดอะไร เดินร้องไห้ สงสาร แม่ใจหายรู้ไม่ได้ อยู่ฝ่ายใด หากจะตามไปต่างกระบี่ ตอนนี้เขาว่าเขาทำดนไม้ ลำบากทางจะไป ตัดสินใจ ไม่ไปเลย หากไปพัทลุง มันต้องยุ่ง นิดจะเอ้ย ทำจะได้ ละเอ้ยเราไม่เคย จะตามมา นึกขึ้นได้ว่าต้องไปต่างสตูลเพื่อตีมันไม่ตรูนไปที่งานจำปาดา คิดแล้ว เขารีบมาสืบความตามหา แม่แจ มาถึงอำเภอทุ่งว่าหัวใจเววา คิดถึงแม่ จะโงกคอไปถามแล ไม่มีแน่แม่แจเรา ถึงละงูอดสู้เสียจริง มันลำบากยากยิ่ง อับเจ้าจากละงูเววา แม่แจเรา ทุกไม่เบา ยังเสิร์ฟมา มาตึงปากต่างชวนเตด ตั้งสังเกตเอ็นป้อมอยู่ข้างหน้าตามจาเริญ เอ้ยมีไหมละจ่า มีไหมจ๊ะ จ่าแม่แจ จ้าเริญเดินไปเอาแม่กง อ๋ออย่าเอาเลยเดี๋ยวเมาโกงโกงไม่ปักหน้าแม่ ขอบพระคุณจ่าแต่แต่ ผ่านท่าแพ แม่อยู่ใด มาตึงสามแยกจะลุงหัวใจนะมันยุ่งไปทางไหน เลี้ยวซ้ายไปออกรัฐภูมิ มันกลุ่มใจเลี้ยวขวาเข้าไปเมืองใหญ่เขาสบาย สตูลเขาได้รางวัลของเทศบาลก็เพราะท่านทำความดีไว้ เข้ามาหาแม่แจ้คงจะได้ รีบพันผายสืบมา มาถึงก็มีงานจำปาดาวานเดินเข้าเที่ยวในงาน ตามมา มาประสบกับปบกับจิงจาขึ้นไปเก้ดีว่าแต่ตากลัวตาลาย เดินหน้ามาเจอหมามุนเห็นเด็กๆมันเดินรุน เดินรุน กันมากมายอะอย่าขึ้นดีว่าเราแก่แล้วตาลาย สืบความหมายให้พบแม่แจ เดินมาเที่ยวในงานสนุกสำราญ สนุกแน่ จำปาดะ และลูกเงาะมีทุเรียนตั้งแล ร้อยจริงแน่แต่เบียเราไม่พา โชคดีคืนนี้มาพบปีพวงคนรักคนห่วงท่านสอทอเข้ามา อย่าเจอมาเลย ลูกจำได้แต่ถ้าเอามาให้บอสักสี่ห้าลูกก็ดี เสียงว่า น้องชาติ จากเทศบาลคืนนี้มาเที่ยวในงาน มาเยี่ยมพี่น้องบ่าวน้องชายซื้อชาดำเย็นให้ น้องใจดีก็เทงเบี้ยไม่มีสืบความตามมา เดินเดินเดินปบปักปัว แสนสะดวกมากมายนักหน้าพี่ยองเออพี่ยองคืนวานพี่มาคืนนี้ตามหามาหรือเปล่าพี่ยอง แควนแควนจากห้วยใจในปังยังรักนะกันจังยังห่วงนะยังคอง เดินหาน้ำตาน้องยังเดินรำร้อง สืบความมาก็ยังไม่เจอแม่แจและจนหมดงานตามทุกฐานก็ยังไม่เจอเลยนะ จากหน้าศาลากลางเดินทางต่อมายังสืบนะไม่รู้ว่าอยู่ที่ใด เดินผ่านมาถึงตรงนี้ไฟแลบเขามีเขาทำหน้าอะไรวับวับแวมแวมสาวแก้มนวลนวลมาชี้นะมาชวนให้เท่งนั่งข้างใน ก้าวไปนั่งไม่ตันได้ตั้งได้เสียน้องยกมาแล้วเบียร์หกขวดใหญ่ๆดีแสนดีมีน้ำใจดื่มเข้าไปดื่มเข้าไป วันตามแจกินเสร็จตาลายลาก่อนนะยุพินกินแล้วตาลายลาก่อนนะยุพินจะออกจากร้าน ผู้เท่งนั้นได้ยินว่าเช็คบินก่อนเลยลุงขา โอ้นึกว่าเธอเลี้ยงเขาแล้วองอ่านเดี๋ยวนี้ เข้ามาลงกินนานไม่ทันได้เห็นเลยนะแก้วตา ทำยังไงยอมให้เธอตีให้เธอควรให้เธอหยิก ต่อเจ้าบริษัทนางเทพมิวสิกมาช่วยเสียให้กัน ไอ้เรื่องแล้วก็จงเออ ไม่ใช่เราได้อกรอยเลือเรื่องหัว อืมนี่เคยออกไว้ใจมาโอ้เปลือกเนี่ยล่ามอัตลายแล้ว ตอนนี้ความซื้อความตามมา พอหรือก็ยัง หาทราบมา งอนาพี่นาไม่รู้ได้ขนาดนี้ แม่คุณแจอยู่ที่ไหน เป็นปริศนาชีวิต หรือเรายังติดใจจะตั้งนอไทยมาเดินทาง ออกกระผมจากก็กลางนิยาย อ่อนน้องกลางนิยาย